แอบดูพี่ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เอนจอยจะพาไปเล่นสงกรานต์ที่กาฬสินธุ์ที่วงเวียนไดโนเสาร์ แต่ว่า
นี่คือทำผมยาวด้วยครับอุ้ยไม่ใช่ ทำผมไม่หยิกแล้วอะครับเขาเรียกอะไรนะผมตรงเหรอ
ใช่
เฮ้ยหันหน้าไปน้องๆดูเลยครับ
ใช่ อุตส่าห์หนีบผมเพื่อที่จะไปเล่นสงกรานต์พอโดนน้ำก็จะได้ฟูปุ้ง
ถึงกาฬสินธุ์แล้วจ้า ดูสิจ้าชายหาดเธอโอ้โห
มีความสุขแล้วแบบ
ชีวิตริมชายหาดณเมืองกาฬสินธุ์ ฉันจะพาเธอลอย
ลองเปิดประตูแล้วถามมันน้ำสะอาดไหม
ถึงแล้วที่พักเราวันนี้นะครับดิโน่นะครับตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์แล้วโอ้อยู่ตรงหน้าวงเวียน ไดโนเสาร์เลยเฮ้ยต้องหลบ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว อยากเล่นบ้าง เฮ้ยนี่ไงบันไดขึ้นบันไดไหม เออขึ้นบันไดไม่มีลิฟต์ เราเบอร์ 77777ถึงแล้ว เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ก็สงสัยว่ามันมีทางเดินตรงนี้ด้วย
อ๋อ
มาดู
เฮ้ย
conference room
เฮ้ยแม่มีห้องประชุมด้านหลังด้วยเฮ้ย อ๋อเดินลงเวลาจอดรถได้ด้านหลัง อ๋อขึ้นทางนี้ก็ได้ โอเค สิบกัด อ้าวเชิญครับ โอ้ โหห้องใหญ่ แบบว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ ใช่มีโต๊ะทำงานด้วย พาทัวร์ห้องก่อน แม่มีซิงค์ล้างจานมีตู้เย็น นี่ระดับแบบว่าอยู่เช่ารายเดือนได้เลยนะเนี่ย
โรงแรมแบบ ใจกระผมตู้เสื้อผ้า
และที่นี่ก็จะเป็นฐานที่มั่นในการเล่นน้ำของเราวันนี้นะครับที่กาฬสินธุ์
ใช่ครับ
เอาละครับถึงเวลาขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับตอนนี้เราจะออกไปเล่นน้ำกันแล้วถึงกาฬสินธุ์แล้ว
ตึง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 สู้
ตึงตึงตึง ว่าแต่เราจะถ่ายวิดีโอยังไงล่ะเนี่ย
ฮะ
เราจะถ่ายวิดีโอไงดีวะเนี่ย หาอุปกรณ์กันน้ำให้กล้องก่อนแล้วก็ไปออกไปถ่าย
สู้
โอเคแล้วครับตอนนี้ฮะถังน้ำ กล้อง
ตอนนี้ไม่แป้ง
เครื่องกันน้ำทุกอย่างพร้อม
ใช่
ดูในกระจกนะครับนี่ กล้องไอ้นี่มือถือก็ใส่เคสเรียบร้อยพร้อมเที่ยว
ใช่ มือถือเราก็ใส่เคสกันนะแป้งก็พร้อมไป
เล่นสงกรานต์แล้ว โหแป้งยอดเยี่ยมเรียงมาจากหนองคายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะมีน้ำอบด้วยไม่ใช่แป้งธรรมดานะ ไฮคลาส
ยิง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  ยิงยิง
<laughs>
อ๋อ
เย้ายวนหัวใจ